จำนวนครั้งในการย้ายหอคอยฮานอย ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง ไปดูได้ในคอมเมนต์นะครับ ทบทวนก่อนนะครับ หอคอยฮานอยเนี่ยจะมีเสาอยู่สามเสา แล้วก็แผ่นจานวางซ้อนกัน โดยแผ่นด้านล่างจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การย้ายแผ่นจานจะย้ายได้ครั้งละหนึ่งแผ่น และห้ามนำจานแผ่นใหญ่วางทับแผ่นเล็ก มาดูตัวอย่างจากสองแผ่นก่อนนะครับ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันใช้การย้ายแค่สามครั้งนะครับ ทีนี้พอเราเพิ่มเป็นสามแผ่นนะฮะ เราจะเห็นว่ามันใช้การย้ายทั้งหมดเนี่ยเจ็ดครั้ง ซึ่งเจ็ดครั้งก็จะมาจากสองแผ่นนะครับ ย้ายสาม แผ่นสุดท้ายอีกหนึ่ง แล้วก็ย้ายกลับมาอีกสาม รวมกันเป็นเจ็ดนะฮะ จากไอเดียนี้นะครับ พอเป็นสี่แผ่นเนี่ย ก็จะย้ายสามแผ่นเจ็ดครั้ง แผ่นสุดท้ายหนึ่ง แล้วก็ย้ายกลับมาอีกเจ็ด รวมกันเป็นสิบห้าครั้งนะฮะ เดี๋ยวจะย้ายให้ดูแบบเร่งสปีดนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ เราจะได้ข้อสรุปว่าจำนวนครั้งในการย้ายหอคอยฮานอยเนี่ย ก็คือสอง ยกกำลังจำนวนแผ่นลบด้วยหนึ่งนะครับ ดังนั้นจากตำนานดั้งเดิมนะครับ ที่มีหกสิบสี่แผ่นเนี่ย ถ้าหนึ่งแผ่นใช้เวลาย้ายหนึ่งวินาที จะใช้เวลาประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าล้านปีเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องกลัวว่าโลกจะแตกในเร็ววันนี้นะฮะ